ตามมันมา มันพาใครเข้าห้องไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ห้องไหน ห้องนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวรอนี่แหละเดี๋ยวจัดการ
ออกไปมันก็ไม่รับด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเข้ามา
พี่ไปคุยกับมันให้หน่อยดีหนูตามมันมา มันพาใครเข้าห้องไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ห้องไหน ไปไปไปนำไปไป
หนูอ่ะ
ไปดูไปดู
มันบอกหนูมันจะทำงานแล้วมันมาที่นี่ทำไมก็ไม่รู้อ่ะ
ห้องนี้เหรอ
อืม
เดี๋ยวรอนี่แหละเดี๋ยวจัดการ
ออกไปมันก็ไม่รับด้วยอ่ะ
มันไม่ได้เปิดประตูด้วยไม่ได้ล็อกประตูด้วย
เอาอีก
แม่ง มันไม่ต้องเข้ามา มึงทำอะไรฮะ ฮะมึงทำแบบนี้กับน้องกูได้ไงให้เก่งฮะ ฮะ
พี่ผมขอโทษพี่ไม่มีอะไรพี่
ไอ้ ไม่มีอะไรมึงทำอะไรเนี่ยไอ้เอ้ยฮะ
ไม่มีอะไรหนู
มึงมึงไปเลยมึงทำอะไรมึง
ไม่
มึงแม่งสันดานเสียมากเลยมึงคบกับน้องกูแล้วมึงเอาผู้หญิงมาเอาตรงนี้ฮะ
ไม่ เฮ้ยผมคบกับน้องมาผมไม่เคยมีเรื่องผู้หญิงเลยนะพี่
มึงอย่ามึงอย่าแล้วดิมึงเอ้ยแม่งน้องกูดีกับมึงชิบหายเลยรถก็ซื้อให้มึงขี่ไอ้เอ้ยแล้วดูมึงทำดิ
ที่ทำงานไง
เออ
ไม่พี่ก็ทำงานอยู่
เราอยู่เนี่ยเราไม่ต้องเข้าเดี๋ยวพี่เคลียร์ให้
น้องหนูไม่ใช่อย่างที่หนูคิด
มึงมึงเลยมึงนะไอ้มึงเอากุญแจรถมาเลยนะไอ้นิสัยเสียมาก
ไม่น้องเขาซื้อให้ผมแล้วพี่
มึง ไอ้แม่งเฮ้ยมึงมึงไอ้ไอ้ส้มตีนไอ้เนี่ย
ไม่น้องเขา
มึงนี่มาใครไอ้มันร้อนเนี่ยอ่ะ ไอ้มึงเล่นกันนะสองตัวฮะโรคจิตหรือมึงอ่ะ
ผมบอกแล้ว ผมบอกแล้วเพื่อนผมจริงๆไม่มีอะไรพี่
เพื่อนส้นตีนมึงทำเมื่อกี้อ่ะ
ผมผมเล่น
มึงคบกับน้องกูอยู่ แล้วดูมึงสองคนทำกันดี
ไม่มีอะไรจริงหนูไม่ใช่อย่างที่หนูคิด
น้องไม่ต้องไม่ต้องเข้ามาหนูไม่ต้องเข้าเดี๋ยวพี่พี่จัดการให้ไม่ต้องมาดูแม่งภาพอุบาทตาแบบนี้
ไม่คือ
มึงมึงคือมึงเอากุญแจรถมาเลยไป
ไม่แต่แต่ว่ากุญแจรถน้องเขาซื้อให้แล้วไม่ให้
มึงซื้อให้ทำไมกูจะเอาคืนเนี่ยกูพี่เขาเนี่ย
ไม่ได้พี่
มึง มึงไงไม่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 มึงมึงด้วยไอ้พวก
เฮ้ยตัวเอง
ไอ้สันขวาน
ตัวเองตัวเองเป็นไร
เองพ่อมึงไงไอ้ ถ้ามึงจะคบกันแบบนี้มึงก็อย่ามาคบกับน้องกูดิ
พี่
เออ
พี่
มึงเอากุญแจรถมาเลยไปไป
น้องให้
แล้วก็มึงก็ไม่ต้องไปโทรหาน้องกูนะเธอไม่ต้องไปคบกับมันแล้วเธอ
ตัวเองเจ็บไหมอะ
พอเลย ไปเลยเธอออกไปอยู่ข้างนอกก่อนไปไม่ต้องมาดูตรงนี้ไปเดี๋ยวฉันเคลียร์ให้ มึงไปเอากุญแจรถมา
ตัวเอง
มึงเอากุญแจรถมา
ไม่
มึงเอากุญแจรถมาไปเลยไอ้สัตว์
พี่ พี่ไม่มีอะไรจริงๆเออผม
ไปหยิบมา หยิบกุญแจรถมา ไอ้เหี้ยแม่งมึงเนี่ย มึงไปกันเลยนะไอ้สองตัวไอ้พวกวิถาน
เจ็บไหมอะ
แม่งเอ้ย
มันอยู่กับใครอ่ะ
เออเราไปต้องดูเราไปไปไปออกไป ไปไปกลับไป
ไม่พี่คือหนู
เลิกกับมันไปได้แล้วไปไปจบไปเลย แม่ง ขำชิบหายเลยสัสกูหัวเราะตั้งแต่ตอนเข้ามาแล้ว
อีกอ่ะเฮ้ยเจ็บไหมอ่ะ
โอ้ยสัส
กระดีพริกอ่ะ
ถอดกางเกงสองคนเลยแล้วเดี๋ยวกูจะถ่ายรูปเบื้องหลังลงในกลุ่ม
โอ้โห
เมื่อกี้อะมึงถอดให้เหลือกางเกงในอ่ะเอาเธอถ่าย
ถ่ายแบบเหี้ยอะไรล่ะ
เออถ่ายรูปเฉย
จ่ายทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอามึงนั่งแล้วมึงนั่งที่นั่งด้วยเออเห็นกางเกงในเออ เออถ่าย
หนึ่งสอง